กลับมาอยู่ในช่วงของขุนมันให้อ้วนของบริษัทของตาคิมอีกแล้วนะครับช่วงนี้เนี่ยหลายตาคิมเขารับพาฟาร์มส่วนผมเนี่ยแค่ไปช่วยนะครับ map ที่เราเลือกที่จะฟาร์มเนี่ยก็คือ map ท่าเรือข้อดีของมันก็คือ map เล็กเซฟเยอะคนก็เยอะใช้เวลาจบได้เพียงแค่สิบนาทีเป็น map ที่รวยง่ายที่สุดแล้วครับส่วนวิธีการฟาร์มของช่องผมให้ได้เงินไวที่สุดเนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับยิงมันให้หมดถ้าเรารอดก็รวยพี่เติมเกมคุณภาพสำหรับเกม
และใครที่กำลังมองหา
ArenaBreakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นรับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวและยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยข้อดีของ map ท่าเรือเนี่ยคือเราสามารถวิ่งไล่ยิงเป็นวงกลมได้เลยตอนนี้เนี่ยเกิดตึกทวายไลท์เราก็วิ่งเข้ากลางไปเราก็จะเจอหนึ่งตี้เลย
อืมเปิดเชิญ
ครับสู้ครับสู้ เฮ้ยรอยเท้ามีแต่ว่า
อ่า นนค้าเดี๋ยวจะ
อืมพาเดี๋ยวจะ
ให้ลูกค้าขึ้นเปิดเซฟแล้ว
ให้ลูกค้าขึ้นเปิดเซฟแล้วนะ
เราก็เดินจะ
หรือว่าไม่ต้องก่อนไปดูก่อนพอเราเคลียร์ตรงกลางเสร็จเนี่ยเราจะเลือกได้นะครับว่าจะเข้าไปตึกบริหารเพื่อเปิดเซฟ high loot หรือจะไปเคลียร์ร้านค้าก่อนเพื่อเอาเซฟไฟฟ้านะครับแต่ส่วนมากเนี่ยผมจะไปเอาเซฟไฟฟ้าก่อนที่ร้านค้าเพราะตรงนั้นเนี่ยมันเกิดสองตี้ครับแตกเลยคุณ เอ้ยไม่ใช่ที่ร้านค้า
เอ้ยไม่ใช่ดิฉันครับ
รีบตามมาเด้อเดี๋ยวโดนลอยหลัง
มาผมเลย
กำลังไปพี่
สี่ตัว แตกหนึ่ง
อุ้ย
แตกสาม
ไม่ต้องไปช่วยหรอก
แตกสี่
ข้างบนยังมีอยู่พี่ระวังนะ
แตกห้า แตกหก
หมดแล้วไม่ต้องไปช่วยแล้ว
แตกเจ็ด
ออกเลย
โอ้ เซฟโคตรอุบาทเลยไม่ว่าจะกี่ครั้งกี่ครั้งนี่ก็เหมือนเดิมเลยครับของในเซฟอย่างกำพึ่งของจากตัวคนที่เรายิงได้นี่แหละครับชัวร์ที่สุดแล้ว นี่อันนี้น่าจะดีอยู่นะนี่ไงดีอยู่ดีอยู่ เลเจนด์
ยืดเลย พ่นน้ำครับพ่นน้ำ ก็แค่ผมเก็บมาแล้วนะไม่ต้องเก็บมา
เก็บไปแล้วใช่ปะ
ลูกค้ามาเอาของครับ อ๋อลูกค้าบอกไม่ได้เอายาฟ้ามา เอาเสียงเพื่อนไว้ดิ
เนี่ยพี่มอสแล้วก็ในกระเป๋ากระเป๋าเหลืองอีก
เราเขียว
กระเป๋าเขียวของผมไม่มีอะไรมีแต่น้ำกับเข็มแดง โชว์ โชว์ไปโชว์มาโอ้ยซะ
อย่างที่ผมบอกนะครับแบบท่าเรือถ้าใช้เวลาอย่างเร็วเนี่ยเราจะเคลียร์คนทั้งหมดไม่เกินประมาณเจ็ดนาทีนะครับที่เหลือก็เคลียร์ของแล้วก็ไปเปิดเซฟยังจุดต่างๆแต่ส่วนมากเนี่ยก็ไม่ได้เปิดหรอกครับถ้าเคลียร์คนหมดเนี่ยของมันก็อิ่มละเซฟแทบไม่ต้องไปเปิดเลยหรือบางทีบอสเกิดอีกเนี่ยโอ้โหกำไรเลยครับเพราะบอสกับลูกน้องบอสเนี่ยใช้ของดีๆทั้งนั้นเลย ทิ้งได้ปะ ทิ้งทิ้งปืนมาให้ผมกระบอกก็ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวทิ้ง อาร์ พี เค ใครอะแต่คิมยิงได้มาเหรอ
ผมผม
วางกัน
ผมผมเอาลงมาผมเอาลงมา
ไอ้บัสไอ้บัสบัส
ลองเอาลงมาเลยวะยิงได้มาเหรอ
เอาลงมาเอาลงมาเล่นน่ะ
อ๋อตัวที่พี่ยิงเหรอ
ตัวที่พี่ยิง
มึงลงเชี่ยเนี่ย
ตัวที่พี่ยิง
ตัวที่พี่ยิง
อยู่กับลูกค้า
ไอ้บัสมันเอาปอมาเล่นไอ้เอา อาร์ พี เค มาเล่น
แล้ว อาร์ พี เค มันไม่ได้ติดสัญลักษณ์เพื่อน
นั่นหนักเลยหนักกว่าผมอีก
เพื่อน
ฮัลโหล
เออเนี่ยบอกนี่
ก็ให้ลูกค้าไงเอาผมให้ลูกค้าถือแล้วนะ
ก็กูถามว่ามึงยิงมาจากไหน
ว่ามึงยิงมาจากไหน
ไป
ก็ที่พี่ยิงนั่นแหละ
เออก็ถูกแล้วไง
เออก็ถูกแล้วไง
กูก็ถามว่ากูที่กูยิงเหรอมึงก็บอกว่ากูเอา
คิด
กูที่กูยิงเหรอ
ลงมาอะไรของมึงมึงเมา
คิด
กูเอามาอะไร
อะไรเนี่ย
คิดคิดว่าที่พี่ถามเมื่อกี้นี้ไงว่าผมยิงอะไร
อ่ะ ยกที่หนึ่ง
ไม่ได้เมานี่
ไม่เป็นไรเข้าใจผิดนิดหน่อย
เมาเนี่ย บางทีสำหรับผมเนี่ยการเล่นเกมเนี่ยไม่ได้เหนื่อยเลยครับที่เหนื่อยเนี่ยแม่งคุยไก่บาสนี่แหละบางทีแม่งพูดไม่รู้เรื่องพูดกับมันแม่งเหมือนพูดแบบมา เราใช้เวลาไปเพียงสิบนาทีลูกค้าออกมาทั้งหมดสี่แสนกว่าถือว่าตอบโจทย์เลยครับไวโคตร
<laughs>
สี่แสนสิบนาที อาร์ พี เค ด้วยอาร์
อาร์
พี เค
พี เค ใช่ใช่ บอสด้วยรอบเนี้ยน่าจะนัวอยู่ เลเซอร์ใครวะโคตรเยอะเลย ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ข้างๆเราเนี่ยสมอตมันตายหนึ่งแล้ว
เออผมว่าอย่างเมื่อกี้ได้ยินว่า
ทางขึ้นข้าง
อ้อมบนให้
สอง
มันยังไม่ทันขึ้นมาข้างบนเลยนี่วะ
ข้างหลังนู้นก็มา
ก็มานะข้างนอกข้างนอกก็มานะ
ไม่
ทำไมเขาวิ่งกันเจอเปล่าเปล่ากูไม่เจอใครเลย
ใช่ป่ะบาส
ข้างหลังมันมา
โอเค ข้างข้างประตูวะข้างประตูวะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
กล่องในเซฟอย่างกลางอ่ะ
เวอร์ชันไรไงตะมอสมันมองเห็นอะพวกกระจงกระจกอะ <laughs>
มันมาเล่น โอ้
ยิงไป
แต่ว่าผ่าตัดกัน
ตานี้เนี่ยผมยังไม่ทันได้ออกแรงเลยครับตะคิมไก่บาสซัดสมุดละตีข้างในเนี่ยไม่เหลือเลยครับเหลือแต่ตีข้างนอกแต่เอาตรงๆครับแค่ สามสี่ ศพนี้เนี่ยก็อิ่มมากๆแล้วยังมีศพบอสข้างบนอีกผมว่าตานี้เนี่ยไม่เกินสิบนาทีจุกๆอีกแน่นอน
อันนี้ก็ เอ็ม ดี อาร์ อันนี้ก็ เอ็ม ดี อาร์ เอ็ม ดี อาร์ ไม่ค่อยแต่ง พี่อยู่ประตูข้างปะ
ต่อไปเนี่ยก็มาดูศพบอสเลยครับบอสเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เป็น เอ อี เค หรือไม่ก็ อาร์ พี เค กระสุนทองนะครับซึ่งขายได้ราคาดีมากๆส่วนลูกน้องมันเนี่ยพยายามยิงที่หัวไว้ครับจะได้เอาเกาะไปขายทั้งตัวถอดกระสุนในแม็กมันออกมาด้วยเพราะมันเป็น เอ วัน นะครับขายได้ราคาดีรอบนี้เนี่ยผมจัดให้ลูกค้าอิ่มๆเลย
ใช่ปะเจอ โอ้บอดเสียจัด บอดกูแตกตรงนี้
ลูกค้ามาผมนี่มาเอา
กามาก
เกาะบอทไปใส่ครับ
เอา
เกาะไอ้นี่
หมดไปใส่ครับ
เกาะห้า เนี่ยเกาะห้าตัวนั้นเลย นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนั้น เออ มีแก้วหมวกนี้ไปใส่ก็ได้นะ สี ระหว่างที่ผมกำลังจัดของให้ลูกค้าเนี่ยเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
ตายปะ
อู้ผมน็อกไอ้เหี้ยอู้เด้งหมวกมันคือเด้งแบบ
เอเลี่ยนอะไร
โอ้ยบาส
เด้งแบบไม่ยุบเลยอ่ะ
ไม่เก็บผมฝากไอ้นี่ไว้นะ
บาส ขึ้นไปชุบได้ปะวะ
ตรงตรงทางออกด็อกแท็กอ่ะที่เราออกเมื่อกี้
ไอ้บาสมันไปไกลเกินไอ้เหี้ย
ผมจะออกกันดิ
มันจะโยนระเบิดขึ้นมา
ปาระเบิดได้อยู่มั้งถ้าพี่มาทันอ่ะ
ไม่ได้วะมันปาระเบิดซ้ำแน่นอนอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
เล่นเลย
ไม่อยู่ตรงไหนไม่อยู่ตรงไหน
อยู่ทางออกเลยตรง
อยู่ตรงทางออก ออกด็อกแท็กที่เราออกเมื่อกี้
มอสจุดเนี้ยจุดเนี้ย
ผมวิ่งอ้อมได้ปะวะ
หลังรถอู้ผมยิงหัวมันไม่ได้ขาวโบ๊ะเลย
ไปวิ่งกับแกอยู่ตะมอสแกอยู่ไหน
อยู่นี่แล้วเนี่ยเสียกลาง เท่าที่ไอ้บาสประเมินสถานการณ์บอกผมมาเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเป็นตี้ใหญ่เลยครับใส่เอเลี่ยนด้วยผมกับตะคิมก็เลยต้องเดินคู่กันครับอย่างน้อยถ้ามีคนตายจะได้มีคน trade ทันฮะแลกๆกันไป
มันอยู่ทางข้างหลังตรงแตกอะ
โอ้
ตรงที่ทางมันแตกๆอะ
เราเนี่ยแหละตะมอส
ที่วิ่งไปเลี้ยวซ้ายเจอเลย แต่อยู่ไกลๆหน่อย
มันหัวเหรอไอ้บาสเพิ่งแตกเหรอ
ใช่ ซ้ายซ้ายพี่คิมเอ้ยซ้ายพี่มอสอะ หน้ามันเดินอยู่หลังรถอะ
ตะคิมหน้าผม
วิ่งเต็มเลย
ใช่ใช่พี่หนึ่ง
โอ้ไม่ตาย
อวกาศไอ้เหี้ย
ข้างหน้า
ก็หน้าซ้ายมือ
เอาอากาศตรงไหนวะ
ซ้ายซ้ายซ้ายปั๊มยาอยู่ตะมอสซ้ายมือเลย
ไหนวะ
ซ้ายซ้ายเลยอ่ะ นั่นนู่นนู่น
ตาย
สวย
สวย
ดู
พีอ่ะตะมอสอ่ะ
ใครจะไหวกับพี่ผมวะ
จริงมันหมดยังวะเนี่ยกลัวไม่หมดไม่ใช่เลย
ขาดตัวนึงอะ
ยังขาดอีกเหรอกูยิงไปสามแล้วนะ เฮ้ย
ใช่ใช่สามมันเนี่ย
นี่
เนี่ย ของเพื่อนหนีเหรอ
ของเพื่อนมันอยู่ตรงนี้
ตะมอส
นี่ไงยาแก้ปวดหมด
เหี้ย
ตีตัวก่อนได้ตะมอสแต่กลัวมันหนีอะนะ
นี่ผมไม่มีผ่าตัดเลยดิ
ผมไม่มีผ่าตัดเลย
เอ้ยเรียนก็ไม่ได้
จากที่จัดเซตข้างในให้ลูกค้าไปเนี่ยว่าอิ่มแล้วใช่ไหมครับมาเจอเซตข้างหน้านี่อีกเนี่ยอิ่มเข้าไปใหญ่อีกครับได้มาอีกสามศพแถมเซตเอเลี่ยนด้วยและเมื่อกี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพื่อนเขาหรือเป็นบอทนะครับตอนนี้ก็เลยต้องระวังตัวหน่อย
โปรไฟล์มันเปลี่ยนธงต่อหน้าต่อตาตาน้ำเลย
โคตรกากไอ้อาร์ตอะบอกเลย
อะไร
ไอ้เด็กเปรต
บอก เปลี่ยน
เอาเลข ยู ไอ ดี คนดูช่อง report โหถ้า report สี่ร้อยกว่าคนโหยังไงก็โดนแบน
แบบเที่ย
อย่าให้ตามอสด่าเลยตามอสด่าเสียหมดอะ
ยกส่งมาเกิด
ส่งมาเกิด
ใช่ใช่อาร์ตที่ปาระเบิดเมื่อคืนไหมใช่ครับคนนั้นแหละ เห็นไหมตามอสพูดไม่พูดไม่ผิดเลยว่า stream snipe อะ
ระหว่างที่ผม loot ไปบนไปเนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าคุยเรื่องอะไรกันจำไออาร์ตจากคลิปที่แล้วได้ไหมครับ
เราดูเราดูเลยออกเท่าไหร่กันตอนเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหผมตาย
เนี่ยตีนึกมีไหนในเซฟมีไหนในเซฟ
โอ
เอ้าคอปเตอร์ตายเหรอ
้ คอปเตอร์ตาย
เออ
ที่มันดักผมตอนทางออกผมเพิ่งรู้ฮะว่ามันไล่ดักสตรีมเมอร์ทุกคนเนี่ยไปทั่วเลยที่ stream map ช่องเขาเนี่ยแม่มึงนี่มันน่ารักจริงๆไอทิศชาติหน้าเนี่ยกูขอให้ไปเกิดเป็นกับระเบิดหรือไม่ก็ขี้หมานะถ้าจะดักขนาดนี้
เอาไก่ของไงไอ้หงอ่ะไอ้หงลูกพ่อ
เอฟ ซี เอฟ ซี เยอะจัด <laughs> ไอ้หงนั่นนะ
นี่แม่งจำชื่อผมไม่ได้แต่จำชื่อไอ้หงได้
ไอหงเหินเนี่ยหงเหินหรือหงแดงอ่ะ
งง
ไอ้หงเหิน หงกับอะไรนะ
หงแดง
<laughs> แต่ชื่อเยอะ ไม่ต้องไปหาซื้ออีกตัวหนึ่ง
กูบอกให้ซื้อเต่าขนองมาเลี้ยงไง เชื่อไหมครับตอนนี้ stream อยู่ตีสองตีสามเนี่ยไก่บ้านในบ้านไอ้หงแดงเนี่ยมันยังขันไม่เลิกเลย วานรู้จักใช่ไหมเต่าขนอง
ไอ้มันเงียบเลย
มาทิ้งเป่ามาให้ผม
เออนะผมไปเอา นมมากินกัน
อันนี้แกเอา เอ อาร์ ห้าเจ็ดไปถือ เอาเอเลี่ยนไปใส่เลยอ่ะ อันนี้หูฟัง
อืม นำกัน
ผมว่ามันไปดักออกทางออกมันไปดักทางออกล็อกเทคแล้ววะ ทางเสียงแปลกๆอะ
แบบมองยากมากเลยอะ
เหลือ เหลือกี่นาทีอะ
อ่ะเก็บเก็บเลย
หมดแล้วมั้ง
เก็บเก็บเลย ตานี้เนี่ยอิ่มจนแทบอ้วกเลยครับแต่ทางออกเนี่ยอยู่โคตรไกลเลยแถมข้างหน้าเนี่ยมีตัวดักครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องพาลูกค้าเนี่ยอ้อมไปอีกทางหนึ่งครับไกลหน่อยแต่น่าจะปลอดภัยกว่า
มันอยู่เหรอ
เออพี่ไม่ไม่ได้ยินเสียงไม่ชัดว่าอยู่ตรงไหน
งานไหนก็เอา
โอ้ยเหี้ยเคลียร์มา
เอ้ย scav play นี่หว่า โอ้มุมก็มองไม่เห็น ตาย scav play ตาย หลายคนอาจจะยังงงหรือยังไม่รู้นะครับ ในซีซั่นสองเนี่ยผู้เล่นที่แฝงตัวเข้ามาในโหมดปิดกั้นเนี่ยหรือที่เรียกว่า scav play สามารถเข้ามาได้ตลอดแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะสุ่มได้แค่นั้นเอง ไม่จำเป็นต้องรอช่วงกิจกรรมเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังตัวด้วย ใครที่อยู่ใน map นานๆเนี่ยจะโดนสอยเอาง่ายๆ scav play เยอะ บอทนี่วะ ไปทางออกเลยนิดเดียว แล้วก็
ดูช่วยชีวิตดีนะ
เฮ้ย คนเหี้ยตายแล้ว เยอะจัดเลย scav play อะ เหนื่อยหมาย
สุดชีวิตสุด
ตานี้เนี่ยลูกค้าออกมาทั้งสิ้น เก้าแสน นะครับ โดยไม่มีของทองหรือของแดงเลย นี่แหละครับ ข้อดีของ map ท่าเรือ ถ้าคุณมีทีมดีๆเนี่ย ก็ลองเอาไปประยุกต์ปรับใช้กันดูครับ สลับกันขุนกันเองภายในทีมเนี่ยยังได้เลย ถ้าชอบคลิปแนวนี้เนี่ย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ